มาดูรถไฟขบวนธรรมดาที่สองห้าห้านะครับเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับตอนนี้นะครับ กำลังจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่ง โดยจะผ่านโค้งหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์นะครับผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือนะครับ เข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ขบวนสองห้าห้านะครับเป็นรถนั่งธรรมดาทั้งขบวนนะครับต้นทาง ธนบุรีไปทางหลังสวนนะครับ จะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่ง วันนี้ทำขบวนโดยอะตอมนะครับ นะครับตอนนี้ทิ้งโค้งมาแล้วนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับขบวนสองห้าห้า ทำขบวนโดยอะตอมสี่หนึ่งหนึ่งหก เนี่ยเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับขบวนสองห้าห้านะครับเป็นรถไฟขบวนธรรมดา นะครับ วันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ
ที่บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งรถตัดมีความหลงจะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของทำร้ายของท่านที่นำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถ ธรรมดาขับวันที่สองห้าห้านะครับต้นทาง ธนบุรีสุดปลายทางสถานีหลังสวนครับ
นี่นะฮะเราจะเห็นว่าทางรถไฟนะครับที่สถานี บ้านโป่งนะครับ เหลือรางเดียวนะครับ เนื่องจากโครงการรถไฟทางคู่นะฮะทางด้านซ้ายนี่นะครับ สมัยก่อนเบี่ยงเข้าชานชาลาที่สองที่สามนะครับที่สี่นะครับ ตอนนี้ด้วนเลยฮะ กุดเลยครับ นี่ฮะด้วนเลยครับ นี่นะครับมีสินค้าขึ้นด้วยนะครับขบวนสองห้าห้า
รถที่สองห้าห้านะครับออกจากที่บ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี คลองตะคด โพธารามเจ็ดตะเมียนสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีราชบุรีเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ
ตอนนี้เหลือทางเดียวนะครับ สำหรับที่สถานีบ้านโป่ง โอ้ยขบวนสองห้าห้ามีสินค้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ นะขบวนสองห้าห้านะครับต้นทาง ธนบุรีไปทางหลังสวนนะครับวันนี้ มี สินค้าขึ้นด้วยนะครับสำหรับขบวนสองห้าห้า สำหรับใครที่จะนั่งรถไฟขบวนนี้ไปเที่ยวนะไปเที่ยวชะอำไปเที่ยวหัวหินก็สามารถ โดยสารขบวนนี้ได้นะครับ ค่ารถไฟก็จากบ้านโป่งไป ชะอำก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าบาท นะครับ ไม่แพง หรือว่าจะไปหัวหินหรือว่าจะไปเที่ยวทะเลประจวบได้หมดนะครับเพราะว่า สองห้าห้านี่จอดทุกสถานีอยู่แล้วนะครับเป็นรถ นั่งธรรมดานะครับทั้งขบวนนะครับ เดี๋ยววันนี้รถโบกี้บรรทุกล้อเลื่อนและอุปกรณ์นี่นะฮะ นี่นะครับ วันนี้มีสินค้านะครับ ขึ้นไปกับขบวนสองห้าห้านะครับรถไฟธรรมดาที่สองห้าห้า ต้นทางธนบุรีไปทาง หลังสวนนะครับ เรียบร้อยครับ สองห้าห้ากำลังจะ เดินทางต่อนะครับ สู่จุดหมายปลายทางนะครับหลังสวน ตอนนี้อยู่บริเวณสถานีบ้านโป่งนะครับกับขบวนธรรมดาที่สองห้าห้า นะครับต้นทาง ธนบุรีปลายทางหลังสวนนะครับวันนี้ เจ้าหน้าที่ก็ ขนสินค้าขึ้นขบวนไปแล้วนะครับกำลังจะเดินทางต่อ นี่ครับสองห้าห้าเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเดินทางต่อนะฮะนี่เป็นบรรยากาศของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะฮะยามเช้านะครับกับขบวนสองห้าห้านะครับต้นทางธนบุรี ไปทางหลังสวนกำลังจะเดินทาง ต่อนะครับ สู่จุดหมายปลายทางนะครับหลังสวน ไปแล้วนะครับสองห้าห้าครับ ไปแล้ว